กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับเดินทางมาถึง อี พี ที่เก้านะครับ อี พี ที่เก้าสำหรับงวดนี้ อี พี ที่เก้าเป็นสูตรสองตัวล่างนะครับ เดินตรงมาสี่งวดติดนะครับย้ำว่าสี่งวดติดแล้วนะ อาจจะเป็นสูตรระยะสั้นนะครับที่ผมเจอมานะครับสูตรนี้ ก็ใช้ตัวเด่นจาก รอบที่แล้วนะครับเป็น ตัวคำนวณแล้วก็ไปจับเข้ากับอีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะ รอบที่แล้วสูตรเด่นล่างผมมานะครับแปดหนึ่งสี่นะ แปดหนึ่งสี่รอบนี้เลยลองเอามาจับกับสูตรนี้ดูว่าเขา จะเดิน อ่ะเดินต่อไหม ตรงนี้นะครับ บวกสองตรงนี้จะบวกเก้านะ ขอเขียนลงแป๊บหนึ่งนะครับบวกสองบวกเก้าบวกสองตรงนี้ก็บวกเก้า โอเค มาดูวิธีการคำนวณนะครับสูตรแรกหรือสูตรหลักสิบล่างนะครับผมจะใช้ตรงนี้ ระยะหลังสีงวดนี้เขาเดินมาที่หลักสิบนะครับ สองตัวล่างบวกกันแล้วก็บวกสองคงที่นะครับ เก้าบวกศูนย์ ได้เก้า บวกอีกสองได้สิบเอ็ดนะครับ อ่าสิบเอ็ดใส่หนึ่งตรงนี้ แล้วก็เดินไปสาม ทีละสามแต้มนะครับ ได้สี่นะ แล้วก็เจ็ดนะครับตรงนี้ผมจะบวกสามนะใครได้ดูสูตรเด่นรอบที่แล้วนะครับ อ่ะ อืมเอาปากกาสีนี้ก็ได้นะอ่ะ บวกสามนะครับ บวกสาม บวกสาม หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ ส่วนสูตรหลักหน่วยจะใช้ตรงนี้นะครับก็คือหลักแสนบวกหน่วยบนสองครั้งแล้วก็บวกเก้าคงที่นะครับ แปด เก้า สิบ เป็นสิบเก้านะครับสิบเก้า อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเก้า แล้วก็บวกอีกแต้มเป็นศูนย์แล้วก็จะบวกอีกสองแต้มเป็นสิบสองก็ใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะบวกสองนะ อันนี้บวกแต้มเดียวนะครับ ทีนี้ก็มาดูว่าถ้าจับคู่มันก็จะได้ เก้าชุดหนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สองอ่ะมาดูล่างรัฐบาลไทยงวดถัดมาออกไปที่อะไรเจ็ด เก้านะครับเจ็ด เก้า ตัวที่มาก็คือตัวนี้นะครับ เจ็ด เก้า ล่างนะครับตรงๆ เจ็ดแล้วก็ เก้านะครับ ถัดมานะครับมาดูการคำนวณต่อไป สองตัวล่างเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเป็นสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดตัวแรกนะครับผมจะได้ไปที่เลขแปดนะ หลักสิบก็คือเลขแปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แปด หนึ่ง สี่อ่าหลักหน่วยล่ะเก้าบวกแปดบวกแปดบวกเก้านะครับ เก้า แปด สิบเจ็ดบวกแปดอีก อ่าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าเป็นสามสิบสี่นะครับ สี่ ห้าแล้วก็เจ็ดนะตรงนี้จะบวกสองนะครับ อ่า สี่ ห้า เจ็ดทีนี้ก็มาดูว่า ถ้าจับคู่แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดแล้วก็สี่ สี่ สี่ ห้า สี่ เจ็ดนะครับ คู่ชุดที่มาคือตัวไหนนะครับมาดูล่างงวดถัดมาเขาออกไปที่หนึ่ง เจ็ดนะครับล่างหนึ่ง เจ็ด เข้าไหมหนึ่ง เจ็ด อ่ะเข้าตรงๆนะครับก็คือตรงนี้ หนึ่งแล้วก็ เจ็ดนะครับ นี่เลยเข้าตรง มาดูงวดที่สามที่เข้าเดินนะครับงวดที่สาม เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะหนึ่ง เจ็ด เป็นแปด เก้า สิบ ตัวแรกก็จะได้เลขศูนย์นะครับ เกือบเกือบปากกาแดง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ อ่าหลักหน่วยล่ะ เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเป็นสามสิบนะครับบวกเก้าเป็นสามสิบใช่ไหม บวกผิดหรือเปล่า ไม่น่าจะผิดนะครับ สามสิบก็ใส่ศูนย์นะครับตัวแรก หนึ่งแล้วก็ สาม อ่ะ จับคู่กัน ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สาม หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม ผลล่างรัฐบาลไทยงวดถัดมาออกไปที่หกศูนย์นะครับหกศูนย์ ตรงนี้เลยตรงๆนะครับหกศูนย์ ตามหลักเลยนะครับ <coughs> อ่ะ หกศูนย์นะครับเข้าตรงมาสามงวดติดอ่ะงวดที่สี่ก็คืองวด ล่าสุดนะครับ ทำได้ตัวไหน หกบวกศูนย์ได้หก เจ็ด แปดนะครับตัวแรกก็คือเลขแปดนี่แหละตัวเด่นรอบที่แล้วผมให้ แปด หนึ่ง สี่นะครับก็มาที่ตัวไหน <laughs> อ่าสองบวกศูนย์บวกศูนย์บวกเก้า สอง ได้สิบเอ็ดนะครับ ล่าสุดก็คือได้หนึ่ง สองแล้วก็สี่นะครับ ตรงนี้จะบวกสองแต้มนะ อืมไม่ใช่ตรงนี้บวกสามถูกอยู่แล้ว นะ บวกสองแต้ม ผลรัฐบาลนะครับล่างงวดล่าสุดนะครับเขาออกไปที่ บนห้าเก้าสามล่างสี่สองนะครับสี่สองมีตัวที่เข้าไหมตัวนี้เลยนะครับตรงๆนะครับ สี่แล้วก็สองนะครับจับชุดได้แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สี่อืม เลขเบิ้ลนะตอนล่าสุดนะครับนี่ สี่ สองตรงๆอีกแล้วสี่งวดติดนะย้ำว่าสี่งวดติดนะครับ แล้วงวดนี้จะได้ตัวไหนมาดูกันเลยนะ <coughs> สี่บวกสองได้หก บวกสองได้แปด แปดหนึ่ง สี่อ่าได้ตัวเด่นตัวเดิมนะครับแปดหนึ่งสี่ สูตรหลักหน่วยล่ะห้า บวกสามบวกสามบวกเก้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับ อ่ะศูนย์ หนึ่ง สามทีนี้ก็มาดูว่า รอบนี้เขาจะมาตัวไหนนะครับ รอบนี้เขาจะออกตัวไหน จับคู่ชุด สองตัวล่างเน้นตรงนะครับได้เก้าชุด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สามนะครับได้เก้าชุด นะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามใครชอบชุดไหนนะครับลองพิจารณาดูนะครับ สองตัวล่าง งวดสิบหกมิยอนะครับ หกเจ็ด จะได้เก้าชุดนี้เน้นตรงนะครับเน้นตรงกันตัวกลับนะครับ รอดูว่าจะมาตามเดิมไหม ดูเจ็ดเก้าตรงๆนะครับตัวนี้ หนึ่งเจ็ด หกศูนย์ สี่สอง แล้วก็งวดนี้นะครับ ลุ้นกันเป็นงวดที่ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ขอให้มาตรงเหมือนเดิมนะครับแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม แล้วก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม คือดูจากสถิติเด่น เด่นล่าง เด่นล่างนะครับ ไม่แน่นะอาจจะมาสายสี่ก็ได้ สายนี้นะครับ สี่ศูนย์ ผม ผมชอบตัวเนี้ยยังชอบตัวเนี้ยผมมองดูแล้ว เพราะว่าดูจากสถิติวัน วันอาทิตย์ เด่นล่างอยู่ที่สี่ ห้า หก อืมผมทำได้สี่ ห้า หกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสถิติเด่นล่างมาให้ดูนะขอเป็นคลิปถัดไปก็แล้วกันนะครับ เฉพาะวันอาทิตย์ เด่นวันอาทิตย์รอบนี้มีสี่มีห้า มีหกอ่าตอนนี้ถ้าใครจะจับจองลอตเตอรี่มองที่สามชุดนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าห้า หกผมไม่มี ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สามนะครับสามชุดนี้สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม น่ามองหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งอาจจะไม่มานะ <laughs> เออมองเนี่ยล่าสุดก็คือสี่สองไม่แน่นะอาจจะมาสี่ศูนย์ก็ได้ใกล้ๆเคียงกันเนี่ยสี่หนึ่งก็ได้แล้วก็สี่สามก็คืออ่ะเพิ่มแต้มลดแต้มประมาณเนี้ย นะครับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สามน่ามองนะครับสามตัวนี้ ลองดูนะครับรัฐบาลไทย ลอตเตอรี่น่าจะยังพอมีนะไม่ตรงกับเลขดัง นะมีศูนย์มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สามชุดที่น่ามองนะครับ แล้วก็สายบนที่น่ามองอีกตัวหนึ่งก็คือแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามที่ผมมองไว้นะครับถ้าไม่สี่ก็น่าจะเป็นเลขแปด นะน่าจะเป็นสายบนกับสายล่างนะที่น่ามองนะ <laughs> อ่า โอเคเดี๋ยวหาสูตรเด่นล่างมาฝากนะครับมีไว้แล้วนะครับ ก็ สามชุดนี้ไว้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ